สวัสดีครับผมหมอฟุกนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของอาการท้องผูกกันนะครับท้องผูกเป็นยังไงครับก็ท้องผูกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มีอาการท้องผูกก็จะถ่ายลำบากนะครับถ่ายแข็งนะครับต้องเบ่งเยอะรู้สึกถ่ายไม่สุดอืดแน่นท้องนะครับบางคนเนี่ยประมาณ5วันถ่ายครั้งนึงอ่ะโอ้จะอยู่ได้ไงครับเพราะว่าวันหนึ่งเราทานเข้าไปกี่มื้อฮะ3มื้อถูกไหมฮะทานไป3มื้อ5วันกี่มื้อแล้วครับ15มื้อแล้วนะครับอยู่ในท้องเรานะครับก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของอึดอัดแน่นท้องนะครับเพราะว่าของเสียตกค้างเยอะนะครับตรงนี้จะแนะนำก็คือเรื่องดีท็อกนะครับคือเป็นการล้างลำไส้เอาพวกของเสียตกค้างออกจากลำไส้เราหลายๆคนเนี่ยสอบถามผมมาว่าหมอคะหนูอยากมาทำดีท็อกแต่อยู่ไกลนะครับไม่สามารถมาได้อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคใต้เดินทางลำบากนะครับโรงพยาบาลยันฮีเราเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์นะครับอาหารเสริมที่ช่วยดีท็อกไม่มีเวลาที่จะเดินทางมาทำดีท็อกที่โรงพยาบาลได้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ VEGGY พัทนะครับจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับช่วยในเรื่องของการขับพวกของเสียตกค้างออกจากร่างกายเรานะครับจะทำให้เราขับถ่ายดีขึ้นขับถ่ายง่ายขึ้นแล้วก็ถ่ายนิ่มขึ้นนะครับเราเข้าใจว่าคนท้องผูกหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยก็คือจะทานพวกผักผลไม้น้อยทานไฟเบอร์น้อยนะครับตัว VEGGY พลัสเนี่ยจะมีไฟเบอร์เยอะมีขิงนะครับช่วยในเรื่องของการขับลมลดอาการอืดแน่นท้องนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่คนท้องผูกเนี่ยก็จะมีอาการอืดแน่นท้องร่วมด้วยนะครับเนื่องจากลมมันเยอะแล้วก็ยังมีตัวกระชายนะครับช่วยในเรื่องของเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายแล้วก็จะมีตัวชะเอมเทศนะครับหรือ licorice เนี่ยตัวนี้จะทำให้เซลล์ผิวหนังเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ดูผิวพรรณกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับ